93 กับ 1632 นะคะ ยัง ไม่เลือกทางแต่ indicator เริ่มอ่อนแรงนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้จะไปพูดคุยกันอีกหนึ่งสายนะคะ
ครับ
กับทางด้านของพี่เปียกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์นะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์ CGS-CIMB ค่ะ พี่เปียกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่หมวยครับ
ค่ะ ก็แกว่งไปแกว่งมาช่วงนี้นะคะ ตลาดหุ้นไทยนะคะ
ใช่ใช่
ก็
ใช่
ขออัปเดตมุมมองหน่อยนะคะ 1,000 จุดนี้จะรับไหวไหมคะ เพราะว่าเราก็แกว่งตัวอยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ
คือตอนนี้ผมคิดว่ามันจุดต่ำสุดผ่านไปแล้วในความเห็นส่วนตัวนะ
ค่ะ
อันนี้ตอนนี้มันอยู่เป็นแนวโน้ม sideway คือแกว่งตัวข้างๆ ข่าวดีก็ยังไม่มีข่าวร้ายก็ยังเป็นข่าวเดิมๆอยู่
ค่ะ
ก็เลยทำให้ตลาดจะแกว่งอยู่ในกรอบจำกัดจะไม่ขนาดลบ100ขึ้น100แบบเดิมนะ
ค่ะ
มันจะค่อยๆแคบลง อันนี้ไอ้โครงสร้างตลาดแบบนี้จริงๆนั่งดูก่อนก็ได้ครับถ้ายังไม่รีบร้อนไอ้คนสะสมก็สะสมไปนะครับอยากจะเก็บหุ้นไว้ขาย อีกปี2ปีข้างหน้าเนี่ยหุ้นปันผลจะเก็บหุ้นปันผลหรือจะเก็บหุ้นที่คิดว่ามันต่ำแล้วตัวเองชอบเนี่ยก็ทยอยเก็บได้ครับตามสะดวกเลย เพียงแต่ว่ามันยังเต็มพอร์ตไม่ได้ เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดมันยังเป็นตัวที่อันตรายอยู่โดยเฉพาะที่อเมริกาครับ
ค่ะ
สำหรับคนที่จะเล่นเก็งกำไรเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าขออนุญาตนั่งดูก่อนแล้วกันเพราะว่าตลาดมันจะกรอบไม่กว้างมาก ยกเว้นว่าวันไหนเกิดลบลงมาเยอะๆสมมตินะครับ 50-60 จุดอันหนึ่งจะเข้าไปได้
ค่ะ
แล้ว rebound ก็ต้องขายออกไปทำได้แค่นี้ครับตอนนี้
ทำได้แค่นี้นะคะ
ครับ
ค่ะ ก็กรอบของเซตนี่ด้านล่างในสัปดาห์นี้จะอยู่ที่บริเวณเท่าไหร่คะ
คือผมยังคิดว่า1150น่าจะเป็นแนวรับที่พอสู้ได้นะครับ
1050 ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ1050โทษทีครับ
ค่ะ นะคะ ด้านบนล่ะคะ พี่เปียกคะ
ด้านบนติดอยู่1100ถ้วนๆเลยครับ
1100 1,100 ก็คือประมาณ 50 จุด
ใช่ 50จุดแกว่งอยู่ในกรอบนี้นะครับ
ค่ะ สัปดาห์นี้น่าจะมีข่าวร้ายอะไรมาประดีประดังตลาดอีกไหมคะ
ไม่น่ามีแล้วนะผมเป็นห่วงที่อเมริกาตัวเลขเขาเยอะขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
แต่นี่เวลาเราเป็นห่วงอเมริกาเราก็ดูที่ตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยเท่าที่ดูดาวโจนส์ฟิวเจอร์เมื่อเช้าก็ไม่ได้หนักมากนะครับ ลบไปประมาณสักไม่ถึง200อะครับ
ค่ะ
จากเมื่อวันคืนวันศุกร์ที่โดน take profit กลับออกมา ก็ดูสภาพแล้วเขาไม่ได้กังวลมากตัว VIX Index ก็อยู่ในกรอบที่ไม่ได้ทำ new high ก็เลยคิดว่าน่าจะอาทิตย์นี้น่าจะเป็นโอกาสเป็นซึมๆอ่ะ
ค่ะ
ครับไม่น่าจะมีข่าวร้ายแบบกระแทกแรงๆ
ค่ะ แล้วสถานการณ์โคโรนาของเราที่อาจจะยังไม่เห็นจุดต่ำสุดเนี่ยค่ะ มันจะกดดันตลาดหุ้นไทยไหมคะ
มันกดดันระดับหนึ่งกดดันไปเรียบร้อยแล้วทีนี้อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์สำคัญนะครับของไทยทั้งไทยทั้งอเมริกาเลยครับ คือจังหวะ speed ของจำนวนผู้ติดเชื้อจะเพิ่มขึ้นทีนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเนื่องจากเราไม่มีความรู้พวกนี้เราก็ตามข่าวอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
ก็ยังไม่น่าไว้วางใจมากครับพี่หมวย
อืม
พี่หมวยก็ทำงานที่บ้านอยู่บ้านนะครับอย่าไปเที่ยวไหนไกลนะครับช่วงนี้
<laughs> ค่ะค่ะ อยู่บ้านนะคะไม่พบเจอผู้คนนะคะ
อยู่บ้าน ครับ
เก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ
เก็บเนื้อเก็บตัวไปก่อน
สำหรับคำแนะนำหุ้นในบางกลุ่ม ช่วงนี้ต้องยังไงคะหรือว่าอย่าเพิ่งซื้อ
คือผมก็เข้าไปดูกราฟหุ้นนะครับมันก็จะมีประเภทที่ ค่อนข้างจะมีแรงสู้หรือว่ามีแรง rebound กับพวก ไฟฟ้า พวกโรงไฟฟ้าเงี้ยนะครับพวก CPF TU พวกเป็นอาหารเนี่ยครับ
ค่ะ
โอสถสภาพวกที่เป็น consumer ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่น่าสนใจ ที่คำว่าน่าสนใจหมายถึงว่าเวลามันฟื้นกลับเนี่ยมันขึ้นมาแล้วมันค้างอยู่ข้างบนไม่ยอมลง
อืม
นั่นแปลว่าก็มีคนเก็บอยู่แถวๆนี้หุ้นประเภทนี้ครับ
คือมันยกฐานขึ้นไปแล้วก็ไม่ยอมลงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่อันนี้เป็นประเภท
แพทเทิร์นมันคล้ายๆกันเลย
ใช่ใช่ประเภทพวกนี้มันจะเป็นประเภทที่ผมคิดว่าถ้าตลาดกลับมาเนี่ย มันน่าจะเป็นกลุ่มแรกที่ดีดตัวแรงนะครับ
ค่ะ
อีกประเภทหนึ่งก็คือเพิ่งเริ่ม rebound หรืออยู่ข้างล่างพวก ที่มีผลกระทบโดยตรงจากโควิดนะครับพวก AOT พวกธนาคาร โรงแรมสายการบินอะไรประมาณนี้ครับพวกนี้ก็มีลุ้นว่า ถ้ามีข่าววัคซีนนะครับหรือว่าวิธีการแก้โรคโควิด -19 ได้เสร็จสำเร็จนะครับ
ค่ะ
ก็น่าจะขึ้นแรงเหมือนกัน พวกอมตะพวก WHA พวกนี้ครับ
ค่ะ
มันจะมีประเภทอยู่กราฟอยู่2ประเภทเองครับคร่าวๆนะครับ
ค่ะ
ตัวหลังเนี่ยผมคิดว่าราคาก็น่าเบ็ดเหมือนกันนะผมรู้สึกว่ามันเริ่มตั้งฐานข้างล่าง
ตัวไหนคะ WHA กับอมตะเหรอคะ
พวกโรงอะไรครับพวกนิคมอุตสาหกรรมนี่ก็เริ่มตั้งฐานละ ไอ้พวกแบงก์ก็เริ่มตั้งฐานละ พวกมิ้นพวกนี้ก็เริ่มยกโลบ้างละ
ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันฟื้นตัวนี่คือก็เป็นแค่การทำกำไรของเราก็จะเป็นแค่ระยะสั้นใช่ไหมคะ
ยังต้องระยะสั้นเหมือนเดิมพี่หมวยเพราะว่า ในทางยาวแล้วเนี่ยต้องบอกว่าผลกระทบจากโควิดอยู่ต้องมาวัดกันอีกทีนะ
ค่ะคือต้องมาดูงบดูอะไรกันก่อนดู
ใช่แค่นี้งบมัน
ขาดทุนกำไร
ใช่ใช่งบมันจะประกาศไตรมาสที่1เนี่ยพี่หมวย แต่เราเมษายนไปปลายเมษาต้นพฤษภา
ค่ะ
ก็มีท่านเก่งๆทางด้าน fundamental หลายท่านก็มองว่าถ้ามันลบติดลบหมายถึงว่าเติบโตลดลงนะครับกำไรลดลงเนี่ยกำไรลดลงสัก
ค่ะ
25% ก็พอรับไหว
อืม
ไตรมาสที่1ที่จะประกาศนะครับตัวไหนที่มันเกินกว่า25ลงไป30 40% 50% อันนั้นอาจจะโดนขาย อีกระลอกนึงครับ
ค่ะ ก็เป็นวิธีมอนิเตอร์หุ้นของเราเป็นการคัดกรองเบื้องต้นนะคะว่าถ้าสมมติกำไรไตรมาส1ออกมาแล้วลบต่ำมากกว่า
ครับ
25% นั้นคืออาจจะมีแรงกดดัน
อาจจะโดนขายอีกสักรอบนึงใช่ใช่ใช่
ราคาหุ้นที่รูดลงมาแล้วก็อาจจะลงต่ำอีกเพราะฉะนั้นก็สามารถเอามาปรับพอร์ตนะคะดูกับของตัวเองได้แต่ก็ต้องรอตัวเลขกันอีกสักนิดนึงเพราะว่า
ใช่ ใช่รออีกประมาณเดือนหนึ่งครับพี่หมวย
ค่ะตอนนี้มันยังไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่นะคะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะพี่เปียกทำงานที่บ้านหรือเปล่าคะวันนี้
ทำงานมาได้2-3 อาทิตย์แล้วครับพี่หมวย
ที่บ้านเลยใช่ไหมคะ
ที่บ้านเลยครับตอนนี้
ค่ะค่ะได้ค่ะก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงขอตามต่อสัปดาห์หน้านะคะ
ได้ครับพี่หมวยครับสวัสดีครับสุขภาพแข็งแรงโชคดีนะครับสวัสดีครับ
ค่ะพี่เปียกสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพี่เปียกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์นะคะจากบริษัทหลักทรัพย์ CGS-CIMB นะคะก็กำหนดกลยุทธ์การลงทุนให้กับเราในช่วงภาคเช้าวันนี้นะคะ อ่ะก็ ถือว่า ต้องลุ้นกันต่อเนาะ ก็พยายามรักษาสุขภาพนะคะเอาตัวรอดเป็นยอดดีนะคะจริงๆก็มีสัมมนาเดือนหน้านะเดี๋ยวรอหลังจากประกาศเคอร์ฟิวไม่ใช่ขออภัยค่ะหลังพรกฉุกเฉินกันไปก่อนนะคะแต่ท่านไหนสนใจก็ถามรายละเอียดกันเข้ามาก่อนได้ ทาง ID Line @MrMarket นะคะแต่ถ้าเกิดว่าสถานการณ์ยังไม่ดีก็คงจะไม่ได้ เปิดนะคะแต่ถ้าเกิดสถานการณ์ดีก็ว่ากันอีกทีนะคะแต่ว่าเราต้องเติมความรู้กันอย่างต่อเนื่องนะคะก็ฝากกันเอาไว้ด้วยนะคะใครที่สนใจก็แอดไลน์กันเข้ามานะคะแล้วก็ช่วงนี้เก็บเนื้อเก็บตัวโดยเฉพาะ 1-2 สัปดาห์ข้างหน้านี้นะคะคือเป็นจุดพีคเหมือนกันเพราะตัวเลขเรายังไม่ดีเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นจุดที่เราต้อง พยายามป้องกันตัวเองด้วยการงดการออกไปพบปะผู้คนทำงานที่บ้านแล้วก็ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าออกไปไหนนะคะเพื่อที่จะรักษาสุขภาพด้วยขอบพระคุณสำหรับการติดตามบ่ายนี้ยังมีหมวยกับคุณปิงที่ Business Today ฝากติดตามด้วยวันนี้เราจะมา ไลฟ์กันแบบเห็นหน้าด้วยนะคะทั้งสองคนเลยนะคะทั้งหมวยทั้งปิงนะคะแล้วก็ใครที่ติดตามก็บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงนะคะหรือว่า FM 102 ก็เจอกันนะคะวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามค่ะดูย้อนหลังเพิ่มเติมได้ที่ YouTube นะคะ Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
The Winner สูตรทำกำไรจากตลาดหุ้น เรียนรู้วิธีการเลือกหุ้น 3 ประเภท จาก 2 กูรูรุ่นใหญ่ในตลาดหุ้น หุ้นลงทุน ปั้นพอร์ตให้เติบโต หุ้น run trend กินกำไรคำโต หุ้นเก็งกำไร หากระแสเงินอย่างสม่ำเสมอ ติวเข้มกับพี่นิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์ และพี่เปียกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์ที่จะมาถ่ายทอดเคล็ดวิชาการเลือกหุ้นด้วยกราฟ และเทคนิคส่วนตัว สอนภาคปฏิบัติเพื่อเน้นทำกำไรจากตลาดหุ้นได้จริง เพิ่มอัตราการชนะในตลาดหุ้นมีมากกว่าการแพ้ ซึ่งจะช่วยส่งผลทำให้พอร์ตหุ้นของคุณ มีกำไรมากกว่าขาดทุน เป็นหัวใจของการลงทุนในตลาดหุ้นแบบยั่งยืน หลักสูตร The Winner สร้างกำไรจากตลาดหุ้นได้จริง เลือกหุ้นเป็นฟันกำไรจริง สอบถามวิธีการสมัครได้ทาง ID Line @MrMarkets ด่วนรับจำนวนจำกัด